อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์วันที่ 20 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผม วันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ของวันนี้ก็จะนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษ ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์สายพระป่าพระกรรมฐาน สายพระป่าของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ของสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ที่จะนำเสิร์ฟสู่สายตาสายใจของพี่น้องทุกๆ ท่านในห้วงช่วงเวลานี้ ก็เป็นเหรียญที่มีชื่อรุ่นอันเป็นมงคล เป็นพรอันประเสริฐของพระผู้ประเสริฐนั่นเองนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ชื่อว่าเหรียญเจริญพร เหรียญเจริญพรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชร ปัญญาวุโธ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งวัดป่าภูมิพิทักษ์ อำเภอสว่างแดนดิน เมืองสกลนครนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธองค์ของท่านนั้น ได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันพฤหัสบดี วันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2472 ท่านเกิดที่บ้านบึงโน ตำบลบ้านหัน อำเภอบ้านหัน จังหวัดสกลนคร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน เมืองสกลนคร เป็นปัจจุบันนี้นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนี้องค์ท่านนั้นมีนามสกุลดั้งเดิมก็คือไพบูลย์ โยมบิดาของท่านนั้นมีนามว่าบุญไพบูลย์ ส่วนโยมมารดาของท่านนั้นมีนามว่าเคนไพบูลย์ ท่านมีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกันถึงหกท่านด้วยกัน โดยท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรเป็นลูกคนโต หรือว่าเป็นบุตรคนแรกนั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงเวลาเยาว์วัย นั้นประมาณอายุได้7 ปีนี่แหละครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนี้ก็ได้ไปเข้าเรียนหนังสือเรียนที่โรงเรียนวัดศรีชม วัดศรีชมพูนะครับผมขออภัยโรงเรียนวัดศรีชมพูบ้านบึงโนนะครับผมช่วงเวลานั้นก็ประมาณปีพ.ศ. 2478นะครับผม478ก็ ท่าน เรียนจนกระทั่งหลายปีผ่านมา จนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่4ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนั่นแหละครับผม อย่างที่เคยกราบเรียนว่าในสมัยโบราณนั้น การศึกษาโรงร่ำโรงเรียนนี้ มีไม่ค่อยแพร่หลายนั่นเอง ทำให้พี่น้องชาวไทยรุ่นเก่าๆนั้น จะไม่ค่อยได้เรียนหนังสือนะครับผม เพราะฉะนั้นผู้ที่จะมีความรู้อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น หรือว่าจบป.4 นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมจะเข้ารับราชการอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีโอกาส นะครับผมไม่ว่าจะเป็นราชการทุกหน่วยกรมกองก็มักจะรับนั่นเอง ท่านจบถึงชั้นป.4 นะครับผม การเวลาต่อมานั้นเมื่ออายุท่าน เข้าสู่11 ปีนั่นแหละครับผมก็ช่วงประมาณปีพ.ศ. 2483 ในช่วงนั้นนั่นแหละครับผม ก็ปรากฏว่ามีท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ธรรม หลวงปู่ธรรมนี้ก็เรียกว่า เป็นสามี อดีตสามีของโยมมารดาของท่านนั่นเอง หลวงปู่ธรรมนี้ สมัยเป็นฆราวาสก็ได้แต่งงานกับพี่สาว โยมมารดาของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ หนูเพชรนี่แหละครับผมแต่ว่าไม่มีบุตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นจึงเลี้ยงดูหลวงปู่ต่อมาครั้นเมื่อทราบว่าในยุคนั้นสมัยนั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ แล้วก็ภรรยาของท่านนั้นได้สละทรัพย์สมบัติ แล้วก็พร้อมใจกันออกบวช จนกระทั่งบรรลุธรรมนั่นแหละครับผม หลวงปู่ธรรมนี้สมัยเป็นฆราวาสจึงได้ชวนภรรยาของท่านนั้น สละปัจจัยทรัพย์สินเงินทองสมบัติทั้งหมดออกบวช ทั้งสองสามีภรรยาเช่นกัน นะครับผม หลวงปู่ธรรมได้มาขอรับเด็กชายหนูเพชรไพบูลย์นี่แหละครับผม เอา ไปอยู่ด้วยกันที่วัดพดุงธรรมบ้านดงเย็น ตำบลดงเย็นอำเภอบ้านดุง นั่นแหละครับผม ซึ่ง วัดนี้เป็นวัดที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พรหมจิรปัญโญได้สร้างเอาไว้นั่นเองนะครับผม จนกระทั่งอายุท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนี้ได้อายุ 12 ปี จึงได้บรรพชาเป็นสมณเณรที่วัดชัยมงคล บ้านง่อนตำบลโพนสูงอำเภอสว่างแดนดินเมืองสกลนครนั่นเองนะครับผม ท่านบวชเป็นสมณเณร แล้วก็มีจิตใจฝักใฝ่ทางด้าน พระธรรมวินัยจนกระทั่งสอบได้ นักธรรมตรีสมัยเป็นสมณเณรนั่นแหละครับผม ในห้วงช่วงเวลาที่เป็นสมณเณรอยู่นั้น หลวงปู่หรือว่าสมณเณรหนูเพชรไพบูลย์เนี่ยแหละครับผมก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรม กับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พรหมจิรปุญโญซึ่งหลวงปู่พรหมนี้ ถือว่าเป็นศิษย์ พระ ชั้นผู้ใหญ่ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นโพธิสัตโตก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นที่บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์องค์แรกที่หลวงปู่มั่นท่านได้ชมเชย นั่นเองนะครับผม ครั้น ล่วงเข้าปีพ.ศ. 2489 โยมบิดาของ หลวงปู่หนูเพชรในห้วงช่วงเวลานั้นก็ได้เกิด เจ็บไข้ได้ป่วยลงนั่นเองทำให้ ขาด ผู้ที่จะเป็นผู้นำในการทำนานะครับผม ในฐานะที่เป็นลูกคนโต หลวงปู่หนูเพชรจึงได้ตัดสินใจลาสิกขาออกมา เพื่อจะได้ ทำนา แล้วก็รับผิดชอบเลี้ยงน้องๆอีกถึง5ชีวิตนั่นเอง นะครับผมในฐานะเรียกว่าเป็น ลูกชายคนโตนั่นเอง จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมาอายุของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนี้เข้าสู่วัยหนุ่มก็คือ20ประมาณ20 21 ปีนี่แหละครับผม ด้วยความที่จิตใจของท่านนั้น ยังฝักใฝ่ในพระธรรมวินัย ในการบวชนี่แหละครับผมท่านจึง ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เพราะว่ามารดาของท่านนั้น อยากจะให้ลูกชายคนโตนี้ ได้บวชซะก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีฝั่งมีฝามีครอบครัวมีภรรยานั่นเอง มารดาของท่านนั้นก็ให้ลูกชายคนโตคนเดียวคนโตนี่แหละครับผม บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์จึงได้ นำไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ลีทิตธรรมโมวัดศรีชมพู เพื่อให้อยู่ใน สำนักนี้จะได้ฝึกขานนาคนั่นเองหรือว่าคำขออุปสมบทนั่นเองนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรในห้วงช่วงเวลานี้ก็ได้เป็นผ้าขาว นะครับผม เป็นผ้าขาวฝึกขานนาค โดยมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่อ่อนศรี ฐานวโร วัดศรีชมพูนะครับผม เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ ช่วยฝึกสอนให้ในการขานนาคนั่นเอง แต่ว่าในห่วงช่วงเวลานั้น ได้มีการสร้างโบสถ์ขึ้นมา โดยมีท่านพระอาจารย์ลีทิตธรรมโม หลวงพ่อพระมหาเถื่อนก็ดี พระอาจารย์คำฟองก็ดีนะครับผม แล้วก็หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์อีกหลายรูป โดยเฉพาะหลวงปู่โง่นโสรโยนี่แหละครับผม พระอาจารย์สมภารปัญญวโรนี้เป็นพระผู้ใหญ่ กำลังร่วมด้วยช่วยกันพร้อมศรัทธาญาติโยม ได้ช่วยกันสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นมานะครับผม จนกระทั่งโบสถ์นั้นเสร็จสมบูรณ์ จึงจะทำพิธีการผูกพัทธสีมาพร้อมทั้งอุปสมบทพระภิกษุ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองบูชาคุณพระรัตนตรัยนั่นเองนะครับผม ดังนั้น นาคหนูเพชรนี้ จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ในวันจันทร์วันที่ 30 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2493 นะครับผม ปลงผมในเวลาตี 2 แล้วก็ทำพิธีบวชในเวลาตี 4 เรียกว่า เพื่อจะได้รับอรุณวันใหม่นั่นเอง เพราะว่า ในเช้า วันอังคาร ของวันที่ 31 เดือนมกราคม ปี 2493 เป็นวันถวายเพลิงศพท่านเจ้าพระคุณหลวง ปู่ใหญ่ หรือว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับผม เมื่อองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนี้ได้บวชเป็นพระภิกษุ สงฆ์เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มีโอกาสเรียนพระกรรมฐาน กับองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ ซึ่งอย่างที่กราบเรียนว่าถือว่าเป็นศิษย์ พระ ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นนั่นเอง อยู่ปฏิบัติธรรม กรรมฐานกับหลวงปู่พรหมในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผม จากนั้น จึงได้ออกธุดงค์ กับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ลีทิตธรรมโม วัดเหวลึกอำเภอสว่างแดนดินเมืองสกลนครนี่แหละครับผม จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมา ในปี 2513 หลวงปู่หนูเพชรท่านก็ได้ มาพบกับวัดโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งถือเป็นวัดร้างในช่วงนั้นนะครับผม ท่านก็ได้ปักกลดที่นี่ แล้วก็เริ่ม พัฒนาวัดร้างแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ ตั้งชื่อว่า วัดป่าภูธรพิทักษ์นั่นเอง องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรก็ได้หยุดจำพรรษา และปฏิบัติธรรมมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผม องค์หลวงปู่หนูเพชรนี้ถือว่าเป็น พระเถระที่มี จริยวัตรปฏิบัติที่เคร่งครัด เป็นองค์พระที่ชอบเก็บตัวเงียบๆนะครับผมไม่ค่อยแสดงตน นะครับผม บรรดาศิษยานุศิษย์แห่งเมืองชลบุรีนี้ จะรู้จัก หลวงปู่หนูเพชรนี้จากการแนะนำขององค์หลวงปู่อ่อนศรีฐานวโร นะครับผมวัดถ้ำประทุนจังหวัดชลบุรีนี่แหละครับผม ซึ่งหลวงปู่อ่อนศรีนี้ท่านจะแนะนำศิษยานุศิษย์ว่าเมื่อสิ้นท่านไปแล้ว ก็ให้พากันมากราบ หลวงปู่หนูเพชร นะครับผมเพราะฉะนั้นพี่น้องศรัทธาญาติโยมเมืองชลบุรี ก็ได้พากันหลั่งไหลกันมากราบ หลวงปู่หนูเพชรตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้อายุวัฒนมงคลท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรก็92 ปี อีกไม่กี่วันก็ปี 65 นี้ก็จะเป็น 93 ปีก็ถือว่า เรียกว่าเป็น อายุวัฒนมงคล ใกล้จะถึง1ศตวรรษนั่นเองนะครับผมเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่น่ากราบน่าไหว้ เป็นพระธุดงคกรรมฐานเป็นเนื้อนาบุญของโลกนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ที่น่าสนใจที่นำมาประกอบรายการ นี้เป็นเหรียญ รุ่น เจริญพรนั่นเอง คำว่าเจริญ นั้นเป็นนามที่เป็นมงคลเป็นพรอันเป็นมงคลของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่หนูเพชร เป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์ของพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์องค์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเองนะครับผม คำว่าเจริญคำเดียวนี้เรียกว่า ครอบคลุมไปทุกอย่าง เจริญก็หมายถึงความงอกงาม เจริญหมายถึงการเจริญการเติบโต นะครับผม เจริญก็หมายถึงว่าเพิ่มขึ้น มากขึ้นหรือว่ายิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เหรียญเจริญพร เหรียญนี้จะเรียกว่าเจริญขึ้น หรือเจริญพรบนก็ว่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองลงดูรายละเอียดของเหรียญรุ่น เจริญพรบนของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรไปพร้อมๆกันนะครับผม ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผม เราจะได้กำไรเนื้อ เหรียญค่อนข้างจะใหญ่นิดหนึ่ง ก็ไม่ใหญ่มาก ถ้าเลี่ยมแล้วจะขยายปีกออกไป เราจะได้กำไรเนื้อ สามารถแขวน ทั้งใช้และโชว์ นอกเสื้อได้เลยนะครับผม เหรียญรูปไข่ ยกขอบสูงนะครับผมรอบเหรียญ และจะมีเส้นข้างในอีกหนึ่งเส้น เว้นช่องไฟไว้มีเส้นเดินเส้นอีกหนึ่งเส้นนี่แหละครับผม ศิลปะลวดลายที่ หูเหรียญก็สวยสดงดงาม เป็นศิลปะของไทยเราเนี่ยแหละครับผม ด้านบนนี้จะเป็นพร อันประเสริฐของพระอริยเจ้าผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเอง ชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการเป็นพรอันประเสริฐว่าเจริญพร คำว่าเจริญพร หรือบางท่านเรียกว่าเจริญพรบนก็คือเจริญขึ้น งอกงามยิ่งยิ่งขึ้น เติบโตขึ้นนะครับผม เพิ่มมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเงินทอง ฐานะตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์ ชีวิตจิตใจ ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะเจริญขึ้นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเอง จะได้รับพรปีใหม่ไปพร้อมๆกันนั่นเองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความเจริญขึ้นงอกงามขึ้น เพิ่มเติมมากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผม ตรงกลางนี้ ตรงกลางเหรียญประดิษฐานรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนั่งสมาธิราบ จะมีโต๊ะนั่งสวยสดงดงามลวดลายต่างๆเนี่ยแหละครับผม ด้านนี้จะเป็นต่อโค้ดคมชัดลึกนั่นเอง ด้านหน้าเหรียญนี้ถือว่าเรียบง่าย ทำให้รูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนี้ ลอยเด่นเป็นสง่านั่นเอง นะครับผม สังเกตที่ใต้หูเหรียญจะเห็นศิลปะวัฒนธรรมของเรานะครับผม คมชัดลึกจะมีมิติให้เราดูแม้กระทั่งขอบเหรียญก็เช่นกัน เจริญพรตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม จะสังเกตเห็นว่าผิวไฟ ผิวเหรียญยัง พอหลงเหลือให้เห็นเป็นอะไรว่าสวยสดงดงามนะครับผม ใบหน้าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น เหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเอง รอยยิ้มเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเองนะครับผม เส้นสายลายเส้นต่างๆละเอียดยิบนะครับผม เป็นวัตถุมงคลทิพย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐานโดยตรง ท่านใดที่ เก็บนิมนต์เก็บรักษาเอาไว้นำมาเลี่ยม คล้องติดเนื้อติดตัวเถอะครับผม จะบังเกิดความเป็นสิริมงคลน้อมจิตอธิษฐาน ขอบารมีพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรนี่แหละครับผม จะได้เจริญ รุ่งเรืองประเทืองไทยชีวิตใหม่ ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นั่นเอง เส้นสายลายเส้นจีวรนี้พริ้ว มีมิติให้เราได้เห็นนะครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั่ง มาสมาธิราบนิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมือนี่แหละครับผม ส่วนโค้ดนี้อย่างที่กราบเรียนว่าคม ชัด ลึกนั่นเอง โต๊ะตั่งที่องค์ท่านนั่งประทับอยู่นี้ ลวดลายเรียบง่ายแต่ว่าดูแลคลาสสิกนั่นเองมีมิติให้เราได้เห็นได้ชมนะครับผม เส้นสายลายเส้นเปรียบเสมือนดอกบัวนี่แหละครับผม คมชัดลึกพริ้ว จะสังเกตเห็นผิวไฟยังปรากฏงดงาม ตามซอกตามพื้นเหรียญนี่แหละครับผมเป็นธรรมชาติตามกาลเวลานั่นเอง จะลงชมด้านหลังนะครับผม สำหรับด้านหลังของเหรียญนี่ก็สำคัญเช่นกัน โดยเฉพาะตรงกลางเนี่ยแหละครับผม เป็นสัญลักษณ์ ของพี่น้องชาวจีน นั่นก็คือว่า รูปทรงแปดเหลี่ยมนี่แหละครับผม รูปทรงแปดเหลี่ยมเส้นนี้แหละครับผม เป็นสัญลักษณ์ที่พี่น้องชาวจีนเชื่อถือศรัทธามาแต่โบราณกาล ตาม ลัทธิเต๋าจีนโบราณนั่นเอง โดยถือว่าเป็นเครื่องหมายหยินหยางนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ ของสิ่งป้องกัน ป้องกันความชั่วร้าย หยุด พลังงานในทางลบ ที่จะมากระทบเรานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นบางทีเราจะสังเกตเห็นว่า จะมียัน จีนลักษณะแปดเหลี่ยมนี่แหละครับผม เพื่อจะได้สะท้อนกับสิ่งชั่วร้ายที่จะ พุ่งมาหาเราหรือจะบังเกิดสิ่งไม่เป็นมงคล เพราะฉะนั้น ยันแปดเหลี่ยม เส้นแปดเหลี่ยมนี้จึงมีความสำคัญมาก เรียกว่าทั้ง แก้และกัน นะครับผม เราจะได้ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งอัปมงคลชั่วร้ายพลัง ในทางมืด จะได้สะท้อนกลับไปนั่นเองนะครับผม ลักษณะหูเหรียญก็ เป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มก็จะปริ้นออกมาอย่างนี้แหละครับผม ตัวหนังสือนี้เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม ถือว่าสวยงามนะครับผม หลวงปู่ หนูเพชร ปัญญา วุโธ เส้นสายลายเส้นนี้คมชัดลึกมีมิติให้เราอย่างได้เห็นอย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นแล้วครับผม ตัวหนังสืออักขระเลขยันต์ เหมือนเส้นขนมจีน เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม อันนี้เป็นนามของวัด วัดป่าภูธร วัดป่าภูมิพิทักษ์นี่แหละครับผม ขออภัยวัดป่าภูมิพิทักษ์ จ.สกลนคร ผิวไฟยังให้เราได้เห็นได้ชมชื่นชมอยู่นะครับผม จ.สกลนคร พ.ศ. 2555 จะสังเกตให้ดีนะครับผม เป็นเลขแห่งความสุขนั่นเอง เลข 5 3 ตัวนี่แหละครับผม เป็นเลขแห่งความสุข ปีใหม่ 65 จะได้มีความสุข ถือว่าเหรียญนี้สมบูรณ์แบบทั้งด้านหน้าด้านหลัง และด้วยอิทธิบุญญาบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรด้วยนั่นเอง ชีวิตจะได้เปลี่ยนนะครับผม ทำมาหากินขึ้น ดวงชะตาเปิดต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่านั่นเองนะครับผม 555 ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะมีน้ำจิตน้ำใจบำเพ็ญบารมีทานทางจิตใจ และก็คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธ แห่งวัดป่าภูมิพิทักษ์เมืองสกลนคร หากแม้นว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ทราบด้วยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนอง อย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขออานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธ ขอจงทรงพระเมตตาแผ่รัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงสุข สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย ณ บัดนี้เป็นต้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ขอต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ